สวัสดีค่ะ เอ่อ วันนี้ว่างๆนะคะ ก็มารีวิวแมปบ้านตัวเองนะคะ เมมันควรจะเรียกว่ารีวิวหรือเปล่าเอ่ย ก็เป็นแมปที่สร้างเอ่อตอน Minecraft หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะคะ แล้วมันตอนนี้อัพเป็น Minecraft หนึ่งจุดหนึ่ง แล้ว ก็นี่แหละค่ะบ้านบ้าน เอ่อ ไม่ใช่นะคะ คืออันนี้เป็นใช่ค่ะมันเป็นบ้านบ้านก็จริงแต่เป็นบ้านหลังแรก แต่ตัวบ้านที่เราสร้างมาจริงๆอ่ะอยู่ข้างบนนู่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 น อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ยช่างมันนะคะ อ่า นี่ทางออก อันนี้คือ เออ บ้านเรานะคะ ก็ใช้เป็นทางไปสลามฟาร์ม ซึ่งสลามฟาร์มเนี่ยเราต้องนั่งรถรางไปอยู่ตรงนู้น เรายังไม่ไปดู เอ๊ะ ดูก่อนเลยก็ได้ แต่เมื่อกี้เพิ่งจะตีสลามไปตัวนึง คาดว่าคงยังไม่เกิด แต่เราก็แวะไปดูหน่อยนึง แงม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  ถ้าได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่ต้องแปลกใจนะคะ คือกำลังอมลูกอมอยู่ช่วงนี้มีปัญหากับเสียงหน่อยนึง โอ้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อมลูกอมแล้วเนี่ย เวลาพูดจะเสียงแหบ อะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่ก็ทำเป็นชั้นๆไว้เป็นสลามฟาร์ม แต่เมื่อกี้ฆ่าไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ มันก็เลยเอิมคงยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ คือที่ทำสลามฟาร์มตรงนี้ไว้นะคะ มันเป็น chunk ของสลามพอดีแต่มี chunk เดียว ก็เออยอมรับว่าใช้เอ่อ เล minimap นะคะ เพื่อดูตรวจดู chunk slime แต่ตอนนี้ปิดอยู่ไม่ได้ใช้ <laughs> อืม แล้วน้ำตรงนี้ค่ะ ที่จริงตอนแรกอะไม่มีรถราง แล้วเรากะว่าเออจะล่องเรือลงไป แบบเหมือนขุดเหมืองแล้วตรงเนี้ยก็จะกะจะใช้เรือล่องลงไป แต่กลายเป็นว่าพอล่องเรือปุ๊บ สองข้างเรือแตก แอะ <laughs> เศร้าเลย นี่นะคะ คือตัวบ้าน ตัวบ้านจริงๆ คือเป็นบ้านที่ไม่มีสไตล์อะไรเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเป็นบล็อกเหลี่ยมๆนะคะ ก็ ด้านบนเห็นพัน เอ่อ เพดานไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นไปดูกันว่าคืออะไร ตรงนี้ก็เป็นน้องหมาห้าตัว ปิด แต่ถ้าเราอยู่เข้ามาในนี้แล้วเราดันกดตรงนู้นปุ๊บ ไม่กดให้ดูนะคะ มันก็จะขังแล้วเลยเรากดนี้ไปไม่มีประโยชน์เลยค่ะ อันตรายมาก นี่นี่เป็นห้องนอน ห้องนอนส่วนตัวห้องลับนะคะ หรือจริงๆก็คือห้องขังนั่นเองค่ะ เอ เราออกกันดีกว่าเนาะ ปิดวุ้ง เอ แล้วเราจะไปดูไปดูชั้นบนก่อนแล้วกันนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นมินิบาร์ มองเห็นวิวข้างนอก นี่ค่ะ แล้วก็มีข้างบน ข้างบนจริงๆคือกะจะสร้างเป็นที่อยู่อาศัยแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยค่ะตอนนี้ อันนี้ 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 อ๋อ ห้องครัว ก็มีเตาทำอาหาร อันนี้มันทำอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมทำอยู่ อ๋อ ไม่รู้มัน อันนี้เป็นวัตถุดิบนะคะ ไม่มีอะไร ตรงนี้อาหารที่ทำเสร็จแล้ว อืม ข้างนอก นี่ข้างนอกก็เป็น melon farm กับ pumpkin farm ที่จริงก็ไม่น่าเรียกว่าฟาร์มนะคะ เพราะมันก็มีอยู่แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกต้น กดปุ๊บ เอ เก็บได้แล้ว ก็มันก็ช่วยประหยัดเวลานะคะ แบบเราไม่ต้องมานั่งทุบทีละลูกสองลูกอะไรอย่างนี้ ข้างนอกก็ไม่มีอะไรก็เป็นป่านะคะ ที่จริงตอนแรกอะมันก็เป็นป่านะ เป็นป่าสวยๆของมันนั่นแหละ แต่ว่าเห็นบ้านนะคะว่าใช้ไม้เยอะขนาดไหนก็ไปตัดป่าซะโล่งเกลียนเลยแล้วแบบเราไม่ได้ปลูกกลับ จนวันหนึ่งต้องการใช้ไม้แล้วแบบไม้หมดอะเฮ้ยมันอารมณ์แบบเฮ้ยโลกจะถึงกาลอวสานแล้วไม่มีไม้ใช้อะ เลยแบบอุ้ยต้องไปตรงนู้นนู่นนู่นไปอย่างไกลเลยเพิ่งจะไปเอาแบบเอา sapling มาปลูกตรงเนี้ยแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ตัดไม้แล้วค่ะเพราะแบบไม่รู้จะสร้างอะไรต่อ อันนี้คือ working room เอ๊ะหรือเขาเรียกว่า work room วะเออสักอย่าง ก็เป็นห้องทำงานนะคะ ห้องแรก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ ลงไปใช้ข้างล่างแทน ใช้ห้องครัวทำก็ได้อันนะที่จริง อันนี้ก็เป็นห้องนอน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้อีกเช่นเคย นี่วิวสวยวิวสวย ลงไปใช้ห้องนอนที่เป็นห้องขังแทนนะคะ แล้วเป็นบันไดขึ้นสู่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะ บ้านนี้ไม่สามารถระบุชั้นได้ ก็มีนี่ ตรงนี้ตั้งใจจะทำเป็นเอ่อรถไฟฟ้า บี ที เอส เออไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ ก็จะทำเป็นรถราง ต่อไปถึงตรงนู้นที่เราไปตัดไม้มา แต่กลายเป็นว่าพอไปถึงแถวๆเนี้ย มันชัง error error ชนิดที่แบบไปไหนมาไหนไม่ได้เลยอะเกมแบบเจ๊งไปเลยอะ ต้องแบบค่อยๆเข้าเกมมาขยับนิดนึง error เข้ามาใหม่ขยับนิดนึง error จนแบบกลับมาถือบ้านได้ ทีแรกนึกว่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะคะก็ตอนนี้ก็เล่นได้แล้ว และคงสร้างต่อไปไม่ได้แล้ว <laughs> น่าเศร้า <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันค่ะกะว่าจะทำเป็นรถรางไปทางนู้น ซึ่งก็ตอนนี้ขอพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังช้ำใจกับรถรางทางนู้นอยู่ <laughs> โอเค ที่ข้างบนไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็เหตุผลอย่างที่เห็นเห็นอยู่นั่นเองคือสร้างบันไดไว้คนละฝั่งกันเลยขี้เกียจเดินนะคะ เดินไปเดินมาลำบากมาก โอเค เราจะลงมาชั้นล่างกัน เอ๊ะ เรายังไม่ได้ดูอะไรอีกนะ อืม อ๋อ ใช่ sugar cane farm เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ sugar หรือ sugar เออ สักอย่าง อ่า อันนี้เป็นทางไป sugar cane farm นะคะ นี่ sugar room ปุ้ง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบเก็บเกี่ยวนะคะ พอกดปุ๊บ บุ้ง ก็จะผลัก sugar cane ออกมา แต่เสียอย่างหนึ่งคือมันผลักออกมาแล้วบางทีมันก็ตกอยู่ตรงโคนต้นมันเราก็ต้องมาเดินเก็บนะคะ แล้วก็ไหลตามน้ำบุ้ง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 ไป ไม่ แต่มันก็สะดวกดีนะ สะดวกกว่าแบบมาเดินเก็บเองทีละต้น อุ๊ย เอาเก็บแบบ คือไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เก็บมาก็เท่านั้นแหละ ปิด แล้วก็ต่อไปเราจะไปดู อ้อ มันเป็น spawner แมงมุม ถามว่าแปลกตรงไหน ก็ที่จริงก็ไม่แปลกหรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นความบังเอิญจริงที่ไปเจอ spawner อันเนี้ย คือตรงนี้เห็นใช่ไหมเป็นพื้นทรายแล้วทรายอ่ะ มันไม่สามารถลอยอยู่ในอากาศได้ เหมือนกับว่าเกมมัน generate map แปลกๆอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย เสียงซอม ซอมบี้ ซอมบี้ ไม่ ไม่ ไม่มีมั้ง คือตอนนั้นอะทำรถรางมาถึงตรงเนี้ย แล้วก็มาเจอทรายอ่ะ เป็นยุบเป็นสี่เหลี่ยมลงไปเลย เหมือนกับว่ามันเคยมีห้องอะไรสักอย่าง แล้วพอลงขุดลงมาดู โอ้ ที่แท้ก็คือ spawner แมงมุมนั่นเอง นี่ อันนี้ก็เป็นห้องพักชั่วคราวนะคะ นี่คือทางลงไป spawner นี่ นี่คือ spawner ที่เราเจอนะคะ เราก็เอาน้ำใส่เข้าไปทำกับดัก ให้แมงมุมมันไหลลงมา บุ้ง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  ไหลมาชนกับต้นกระบองเพชร แล้วก็ติดรั้ว ก็คือมันก็จะลงมาหาเราไม่ได้ แล้วมันก็จะชนกระบองเพชรตายตรงนี้นะคะ เราก็ลงมาเก็บของ แล้วที่ได้ยินเสียงซอมบี้เพราะแถวแถวนี้เป็น dungeon ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนี่ เห็นไหม เห็นไหม dungeon อ๋อ อันนี้ไม่ได้ใช้ mod เอ็กซเรย์นะคะ คือมันเป็นเทคนิคจากของฝรั่งนะคะ คือเขาเอ่อคิดมาได้ว่านี่ glowstone เนี่ย พอเราเข้าไปติดอยู่นะ มันจะ เอ่อ ไม่ทำให้เราบาดเจ็บ แล้วมันก็จะเห็นสว่างๆ คือมันใช้เหมือนกับเอ็กซเรย์ได้เนี่ย เราก็จะเห็นถ้ำ เห็นนู่นนั่นนี่ แต่ฝั่งนี้จะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะมันมี dungeon ใกล้เกินไป ถ้าจะเห็นให้ชัดนี่ต้องตรงนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ นี่ เห็นเปล่า ก็เป็นการเอ็กซเรย์แบบไม่โกงไม่เกรียนอย่างนี้นะคะ เพียงแค่ เอ่อ รู้จักประยุกต์ใช้เท่านั้นเองนะคะ อืม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้ก็แค่จะมาเอาบ้านมาให้ดู เผื่อมีใครเออสนใจเอาไปประยุกต์ใช้บ้างอะไรบ้างก็ได้นะคะ ทีแรกตั้งใจว่าจะเอามาแจก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีใครอยากได้บ้านเราหรือเปล่า <laughs> งั้นก็เออไว้ถ้าเกิดมีใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาปล่อยละกัน สำหรับวันนี้ก็คงจบแค่นี้ละค่ะ ก็สวัสดีทุกคน แล้วก็ถ้าเจอแมปใหม่ๆสวยๆคราวหน้าก็จะเอามาฝากกันอีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย